นี่ค่ะเขามาวางไว้ให้วารุตาสุดยอดมากๆเลยค่ะ น่ารักสุดๆเลยค่ะ That is super Danke schön. นู้นค่ะสามบาทรอวารุตาอยู่มุมนู้นขอไปเก็บก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตากับแฟนอีกแล้วนะคะ วันนี้อากาศดีมากๆเลย เราเตรียมตัวกันให้พร้อม ไปเก็บขวดกันค่ะ แล้ววันนี้วารุตาก็ขอภาวนาขอให้เราได้เจอแจ็คพอตรัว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 กันค่ะ เมื่อกี้เริ่มต้นวารุตาก็เจอสามบาทสองขวดไปเรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้รัวรัวแน่นอนเมื่อพร้อมกันแล้วก็ลุยกันเลยค่ะ ให้ดูแดดค่ะ บรรยากาศวันนี้มุมนี้ ช่างสวยงามเหลือเกินค่ะ แสงสว่างที่ส่องมาให้เราได้เห็นทาง แสงสว่างที่ส่องมาให้ความอบอุ่นแก่เรา แสงสว่างที่ส่องมาให้เราได้รู้ว่าชีวิตนี้ยังมีหวัง ไม่สิ้นหวังตราบเท่าที่ยังมีแสงทองส่องมาให้เรา เมื่อเรารู้แบบนี้วันนี้ขอลุยกันแบบเต็มที่พร้อมกันแล้วก็ลุยกันเลยค่ะ ตอนนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบห้านาที เดี๋ยวเราขอไปคืนขวดรอบแรกกันก่อนนะคะ ของแฟนของวารุตาก็มีขวดของวารุตานี้ค่ะ ก็เกือบเต็มถุง เมื่อกี้แฟนชี้ บอกว่าเธอนู่นสามบาทไว้อย่างนั้น อยู่ข้างถังขยะที่เขียนว่าอานปาเพียมุมนี้ค่ะ นี่คือสามบาทของวารุตารีบเก็บก่อนค่ะ วารุตาเจออีกสามบาทมุมนี้ขอเก็บก่อนค่ะ นี่ค่ะสามบาท สามีเดินไปนู่นแล้วค่ะ มะม่วง ลูกละหนึ่งยูโรห้าสิบเก้านี่ค่ะ ก็ตีว่าลูกละห้าสิบบาทค่ะ วรุตาได้หนึ่งยูโรสี่สิบเซนต์ค่ะวันนี้รีบไปขึ้นเงินกันที่แคชเชียร์กันเลยค่ะหนึ่งยูโรห้าสิบเซนต์อยู่ในกำมือของวรุตาเรียบร้อยแล้วค่ะ วรุตาเจอเก้าบาทมุมนี้รีบเก็บก่อนค่ะ นี่ค่ะวรุตาเจออีกสามบาทวันนี้เจอรัวๆรีบเก็บละจ้า ห้าสิบบาทอยู่ในกำมือ แต่เราก็ยังเจอรัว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 ขอให้เราเจอแจ็คพอตรัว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 นะคะ ไปกันค่ะ เดี๋ยวเรามานี่ค่ะ ลานจอดรถ มองซ้ายมองขวา ตามหาขวดตามหากระป๋องกันค่ะ โอ้โห ใครหนอ เอาขวดไปทิ้งไว้อย่างนั้น แล้ววรุตาจะทำยังไงคะเนี่ย อยากได้อ่ะ จะทำยังไง โอ้ยอยู่แค่เอื้อมเอง วรุตาเรียกสามีให้มาเก็บค่ะ โอ้ยเสียดายดูนี่นะคะ แล้วก็นู่นโอ้ยใครเอาไปทิ้งวางไว้ดีๆก็ได้ ทำไมถึงทำแบบนี้ ดูนี่นะคะหกบาทอยู่ริมน้ำค่ะ สามีลองอีกรอบนึงมาลุ้นมาลุ้นด้วยกันค่ะโอ้ยจะได้ไหมอย่าล่วงอย่าล่วงอย่าล่วงโอ้ยได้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  ได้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  ไม่ได้แฟนบอกว่าเดี๋ยวรอตอนที่เขาปิดน้ำเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บสองขวดนี้อุ้ยเสียดายสุดๆเลยค่ะไปกันค่ะไปลุยกันมุมอื่นต่อค่ะ ใครหนอทำได้ไงเพี้ยงลงไปแบบนั้นแล้วมุมนี้นะคะเด็กจะมาเล่นน้ำตลอดเลยนั่นคือสำคัญมากๆเดี๋ยวจะบาดเท้าเด็กเอาค่ะ ก็อยากจะฝากถึงทุกๆท่านด้วยนะคะช่วยวางเอาไว้ริมข้างทางหรืออะไรก็ได้ค่ะไม่ต้องเฟี้ยงลงไปใน สระน้ำแบบนี้ค่ะไปกันค่ะไปกันต่อเลยมาลุ้นว่าวรุตาจะได้อีกสักเท่าไหร่ไปกันค่ะ เมื่อกี้วรุตาเห็นคุณยายเธอยืนรอ คนที่กำลังนั่งดื่มอยู่ตรงที่ป้ายรถเมล์ค่ะ มีผู้ชายสองคนกำลังนั่งดื่มอยู่แล้วก็อีกคนหนึ่งก็ขวดพลาสติกล้วนๆเลยค่ะ คุณยายนั่งรอวรุตาก็เลยรีบเดินผ่านมาให้ให้คุณยายแกไปค่ะ
Von am am Zeltplatz.
บรรยากาศแสงพระอาทิตย์ส่องลงมา แสงทองส่องกระทบพื้นสดชื่นมากๆเลยค่ะ วรุตาอยากให้ทุกท่านมาเดินกับเราด้วยกันณเวลานี้ สดชื่นจริงๆเลยค่ะ วรุตาอยากเล่าเรื่องของคุณยายอีกสักหน่อยนะคะ เธออายุก็น่าจะประมาณแปดสิบแล้วนะคะ แต่เธอขยันมากๆเลยค่ะ เดินเช้าเดินเย็นไปส่งแล้วเดินต่อไปส่งแล้วเดินต่อตลอดเลยค่ะ แข็งแรงแล้วก็ขยันสุดๆไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมุ่งไปที่ริมแม่น้ำรัวกันเลยนะคะ ที่เดิมๆ เวลาเดิมๆของเราแต่อะไรไม่เคยเหมือนเดิมนะคะ เราก็หวังว่า สุขภาพของเราขอให้แข็งแรงเหมือนเดิม รวมถึงสุขภาพของ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆท่านด้วยนะคะ ขอให้ทุกๆท่านที่มาร่วมเดินกับเราขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีแข้งขาที่แข็งแรง มีสุขภาพกายสุขภาพใจแล้วก็สุขภาพจิตที่ดีค่ะ แฟนบอกว่าเธอนวลสองขวดอยู่บนถังขยะ วรุตารีบเลยค่ะ ติดไฟแดงรอวรุตาแป๊บหนึ่งนะคะ ไฟเขียวแล้วค่ะ รีบเลย รอแป๊บหนึ่งนะคะ รอแป๊บหนึ่งค่ะ นูนค่ะ สองขวดอยู่มุมนูนค่ะ นี่ค่ะ ของวารุตาสองขวด หกบาทมุมนี้รีบเก็บเลยค่ะ ขอเดินต่อมุมนี้เลยค่ะ วารุตาเจอขอเป็นเก้าบาท ขอเป็นเก้าบาท โอ้ยเจอเก้าบาทสุดยอดรีบเก็บเลยค่ะ ลุยกันต่อเลยค่ะสำหรับวันที่อากาศแสนดีในวันนี้ เจอเก้าบาทหกบาทสามบาทเก้าบาท ขอให้วารุตาเจอรัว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 ค่ะ วรุตาเจอสามบาทมุมนี้ขอเก็บก่อนค่ะ สามีเดินมาก่อนล่วงหน้า วารุตาแล้วเขาไปอยู่ไหนแล้วคะเนี่ย มองสองกล้องมองมองไม่เห็นแล้วค่ะ เห็นแล้วค่ะ นั่งรออยู่มุมนี้นี่เอง ดูเด็กก็เล่นสเก็ตน่ารักมากๆเลยค่ะ อยากให้ทุกคนดูภาพนี้มากเลยค่ะ ช่างเป็นภาพเห็ด อยู่ท่ามกลางทุ่งหญ้าสีเขียวสวยมากๆ สวยมากๆเลยค่ะ มุมนี้ก็อีกมุมหนึ่งที่อยากให้ทุกคนได้เห็น ความสวยงามของธรรมชาติ ซึ่งทำให้เราได้พบเห็นแล้วรู้สึกชื่นใจมากๆเลยค่ะ วรุตาเหมือนตัวเองมีความรู้สึกว่าจะเจอเก้าบาทไหมอะ อ๋อ นี่ค่ะ ขอเป็นเก้าบาทนะคะ ขอเป็นเก้าบาทวรุตาขอดูขอหมุนขอหมุนขอหมุน นี่คือเก้าบาทวรุตาเจอเช็คพอร์ตอีกแล้วค่ะ วรุตาย่างเข้ามา บรรยากาศเย็นมากๆเลยค่ะ รู้สึกแบบโหสบายมากๆ แต่ได้ยินเสียงเพลงกระหึ่มดุมดุมดุมมาอยู่ ได้ยินมาถึงนี่เลยค่ะ ใครเนาะ กระหึ่มดังดีจริงๆเลยค่ะ ได้ยินไหมคะ เด็กวัยรุ่นน่าจะวัยรุ่นค่ะ กระหึ่มหน้าดูวรุตาเห็นแวบๆไปแต่ไกลนี้ค่ะ นกกระยางค่ะ เขาขึ้นมาเดินมาอยู่ข้างบนนี้ค่ะ ไม่มีปลานะคะลูกข้างบนนี้น่ะ นี่ค่ะ เขามาวางไว้ให้วารุตาสุดยอดมากๆเลยค่ะ น่ารักสุดๆเลยค่ะ That is super danke schön วรุตาเจออีกสามบาทรีบเก็บเลยค่ะ เสียงเพลงดังมากๆเลยค่ะ เมื่อกี้ เอ่อวรุตาก็เจอคนใจดี เขาก็มาวาง ก็เห็นวรุตาเอามาวางไว้ให้เลย ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกคุณงามความดีที่ทุกคนให้กับเรามานะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ของแฟนตอนนี้ก็เต็มของวารุตาก็เต็มเต็มไปด้วยกระป๋องของแฟนก็เต็มไปด้วยขวดค่ะ
Die schneiden das ganz klar ab, siehst du das? Und schmeißen es rein. Die essen das dann gerne. Die so tief sind, die fressen die ja so.
ได้ยินเสียงน้ำดังมาแต่ไกลวรุตาอดที่จะมายืนชมสักครู่ไม่ได้ค่ะ เสียงเพลงนะคะ เขาจะเปิดกันอยู่สองกลุ่มด้วยกัน ดังกระหึ่มกันเลยค่ะ ความสุขของคนที่นี่ในช่วงหน้าร้อนค่ะ เรากำลัง เดิน ไปส่งที่ห้างนะคะ เหลือเวลาอีกประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ เรามีเวลาเหลืออีกประมาณ สิบสาม นาที ก็ต้องรีบกันอีกแล้วค่ะ อีก สิบสาม นาทีก่อนที่ห้างจะปิด ขอไปส่งก่อนนะคะ วรุตาเจอ เก้า บาทแบนตะเล็ดแต่แต่อีกแล้วค่ะ แต่อย่างไรวรุตาก็ขอเก็บเอาไปส่งนะคะ เพราะราคาเขาก็ยังคงเป็น เก้า บาทเหมือนเดิมค่ะ ชายหนุ่มเดินนำหน้าวรุตาลิ้วไปนู่นแล้วค่ะ เสียงแว่วมาแต่ไกลพนักงานกำลัง เอาผักเข้าไปในร้านอีกแล้วค่ะ หมายความว่าทุกคนก็กำลังเตรียมตัวเก็บของแล้วก็เตรียมตัวกลับบ้านด้วยค่ะ ใกล้จะเลิกงานแล้ว ก็เหมือนกับเรา หลังจากส่งชุดนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะไปเอาขวดที่อยู่ตรงน้ำที่น้ำไหลนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะกลับบ้านเหมือนกันค่ะ แต่ตอนนี้ขอไปลุ้นกันก่อนนะคะว่าเราจะได้รอบนี้สักเท่าไหร่ ตอนนี้วรุตาได้ สองยูโรเก้าสิบเจ็ดเซนต์รีบไปขึ้นเงินกันที่แคชเชียร์กันเลยค่ะ สามยูโรอยู่ในกำมือของวารุตาเรียบร้อยแล้วค่ะ เรากำลังมาเอาขวดที่ค้างอยู่บนที่น้ำตกข้างหน้านี้นะคะ แต่เราไม่รู้นะคะว่าขวดเขาจะยังอยู่หรือไม่อยู่ ยังไงก็มาลุ้นด้วยกันค่ะ ชายหนุ่มเดินอยู่ข้างหน้า วารุตาคิดว่าน่าจะยังอยู่นะคะ แฟนบอกว่าไม่มีแล้วเธอ มีคนมาเอาไปเรียบร้อยแล้ว โอ้ยเสียดายจัง วารุตาขอให้เห็นเต็มตาหน่อยเถอะว่าหายไปเสียแล้ว โอ้ยนี่ยังอยู่นี่ไง สองขวดหกบาทคิดว่าหายที่แท้ยังอยู่ค่ะ วารุตากำลังเดินอย่างช้าๆไปเก็บขวดนี่ค่ะหกบาทของวารุตาอุ้ย เหยียบลงในน้ำนี้ค่ะ เก็บเลย นี่ค่ะอีกขวดเก็บเลยค่ะ เย้ หกบาทคิดว่าไม่อยู่สุดท้ายก็อยู่วารุตาก็ได้หกบาทของตัวเองกลับมาแล้วเย้
Auf der Autobahn, hat eine Zeitung <laughs> vor der Nase.
ตอนนี้เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา สิบนาทีนะคะ ถึงเวลาแล้วค่ะ ถึงเวลาที่เราต้องเดินกลับบ้าน เราเดินครบรอบแล้วนะคะ แล้ววันนี้เราก็มี action ด้วยในการปีนไปเก็บขวดหกบาท แล้วตอนนี้วารุตาจะสรุปแล้วนะคะว่าเงินวันนี้ที่เราได้นั่นก็คือ สี่ยูโรห้าสิบเซนต์ หนึ่งร้อยหกสิบบาทอยู่ในกำมือของเราอีกแล้วค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ทำให้เราได้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นทุกๆวัน ขอบคุณมากๆค่ะ กำลังจะเดินกลับ สามีกวักมือหย่อยๆ หมายความว่าอย่างไรจ๊ะชายหนุ่ม ถ้ากวักมือแบบนี้ย่อมมีความหมายตามกันไปดูเลยค่ะ ว่าสามีเรียกหย่อยๆคืออะไร หย่อยๆของแฟนนั่นก็คือ สามบาทวางอยู่ตรง ฝาผนังมุมนี้ค่ะ วารุตาขอเก็บก่อนนะคะ นี่ไม่ใช่สามบาท นี่คือห้าบาทเป็นขวดน้ำนะคะ ขอเก็บก่อนค่ะ
Passt.
แฟนบอกว่านู้นเธอกระทิงแดงเก้าบาทอยู่บนเอ่อ ก็เรียกว่าตู้ไฟฟ้ารีบไปเอาเลยหูยวารุตาว่าจะยืนพักเหนื่อยชมแสงพระอาทิตย์ตกดินไม่ได้แล้วค่ะ รีบไปเอาเก้าบาทก่อนค่ะ ขอเป็นเก้าบาทนะคะ แฟนวรุตาบอกว่าเป็นเรดบูเรดบูจริงด้วย วรุตาขอหมุนขอหมุน โอ้ยเก้าบาทนี้คือแจ็คพอตของเราก่อนปิดจ็อบวันนี้อีกแล้วค่ะ บรรยากาศยามค่ำคืนแสน ว่างเปล่าเสียเหลือเกิน จนมีใครหลายๆคนบอกว่าเปรียบเสมือนเมืองร้าง ทำไมผู้คนถึงน้อยนักน้อยเหลือเกิน ไฟเขียวค่ะ ฝั่งนู้นก็ไฟเขียว รีบค่ะ วรุตาเจอเก้าบาทแบนอีกแล้วขอเก็บก่อนนะคะ นี่อีกเก้าบาทวันนี้ก่อนปิดจ็อบเจอเก้าบาทรัวๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้วรุตาก็ต้องขอบพระคุณทุกๆกำลังใจที่ให้เรามานะคะ หนึ่งร้อยหกสิบบาทอยู่ในกำมือของเราเรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้เรากลับบ้านมืดหน่อยนะคะ แต่ก็สุขใจค่ะสำหรับวันนี้ก็ อยากให้ทุกท่านดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกับเราในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย